สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า สี่สิบห้า ค่ะ เด็กๆเปิดมาเลยนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยที่อยู่กับเด็กๆนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตที่ข้อสามนะคะ ข้อสามอันนี้มันจะมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูน้อยหน่าจะไปแก้ไขในตัวแบบฝึกหัดให้นะคะ แต่เดี๋ยวเวลาที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเด็กๆก็ทำตามที่คุณครูน้อยหน่าเฉลยให้นะคะ เรามาดูคำแรกกันนะคะ เด็กๆ คำแรกนะคะ เราเริ่มมาสะกดกันเลยนะคะ ยอ ไอ ใย ดอ อี ดี ใย ดี พอ อา พา ปอ ไอ ไป พา ไป ฉอ เอ เฉ ฉอ ไอ ไฉ เฉ ไฉ ข้อนี้นะคะที่มีการผิดพลาดให้เด็กๆเปลี่ยนเป็นสระเอแทนนะคะ ต่อไปนะคะ ถอ ไอ ไถ นอ อา นา ไถ นา เด็กๆคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนคำได้แล้วนะคะ ก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เด็กๆก็ต้องฝึกอ่านคำแล้วก็สะกดคำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ